quá tem ly đây ừ ừ, ừ. ลมนี่แล้วเสียดายเนาะและเหากชี้แจงให้เอซีทุกคนได้หับหูเนาะนับแต่เมื่อนี้ เป็นต้นไปเทียนหลายๆคลิปเนาะฮาลงวันนั้นนะมันจะมีซื้อเพจเนาะซื้อเพจแล้วก็ซื้อเฟจของเฮาเนาะมีซองและเฮาก็สิชีมาชี้แจงอิฟสีทุกคนได้ฮับมู้เฮาชีบ่บลินเฟสอีแล้วทุกคนเนาะกาบทักททยสบายดีแหละสวัสดีเดอพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับสมเนาะ สบายดีตอนสวยๆโดนตอนนี้กับแดดอิลี่ทุกคนมือนี้นะแดดแท้แดดวานเนาะเฮาหันบสบายทุกคนเจ็มหัวเนาะเจ็มหัวแต่โมบานมือซื่อนี่แหละสองมือแล้วเมื่อนี้กับพ่อกับแม่เฮาไปไปช่วยเอืนะ้อยเนาะกลมันนะั่นแหละแต่ว่าเฮาบุาไปทุกคนเขาเจ็บหัวนะกะอยากไปช่วยเอื้อยคือกันแต่ว่าบาไปทุกคนเจ็มหัวนะ นึกมากแดดเน่าว่าหฮาตักแดดอีกมันจะเจ็บหัวเนาะตอนนี้เหาก็อยู่ส่วนของสตาทุกคนสีพาพ่อแม่พี่น้องไปฮับเบิงฮับสมนํากันเนาะว่าส่วนมันสตามันมันน่นใหญ่โบทุกคนแหลกก็มาเบิงเขาเจ้าอันกลมันเนาะแล้เหาก็สิพาทุกคนไปทามันเรื่องราคาทุกคนเด้ราคามันเนาะตอนนั้นก็ พันสามเนาะเขาเจ้าชื่นนะแต่ตอนนี้มันขึ้นราคาหละทุกคนบูว่าเท่าใดเนาะแต่ว่าเชียด้ทุกคนปีนี้เฮาบริป,ปูกมันเนาะมันราคาขึ้นพันเฮากับบุปูทุกคนเสียดายเนาะและเฮาก็ชี้แจงให้เอซีทุกคนได้หามหูเนาะนับแต่มื่อนี้เป็นต้นไปเทียนหลายลายคลิปเนาะเฮาลงวันนั้นนะ มันจะมีซื้อเพศเนาะซื้อเพดและก็ซื้อเฟสของเฮาเนาะมีสองและเฮากระจมาชี้แจงเอ้ชีทุกคนได้ฮะโู้เฮาชี้บลินเฟดอีกแล้วทุกคนเนาะทางสองเพดนันแหละเฮาชี้บลินอีแล้วทุกคนเฮาชีมาเข้าไปถ้าเอฟซีท่านใดเทวายากซวยเหลือเนาะอยากซวยเหลืออย่างต่างนันแหละ เพราะว่าเฮาเล่นลายทุกคนเล่นลายกับเล่นนันวัดแอบอีกเนะเาะเฮาฉีบเลินเฟซอีกแล้วทุกคนเพราะว่าเพดมันโมเมนคลองเฮาแต่เพียงผู้เดียวนะมันก็มีอีกแบบอยังอะ่ะมีคนเขาเฟซแนวนั้นแนวนี่นะเฮาก็เลยตัดสินใจว่าฉีโเลินเพจอีกแล้วเนาะถ้าว่ามีคนเซนหา มูเพื่อนหรือว่าคนหู่จักยัง,ยงต่างๆนี่แหละหรือว่าขอเงินเนาะขอเงินขอนันขอนีนอนน่นะบอแลแนวนันแนวนีน้ฮนะมันโบแมนเฮาอีกแล้วเดอ้อทุกคนเฮาชีโบลินเพดอีกแล้วมีแต่ลินไลน์กับลินบอลแอบเท่านั้นเนาะ <c oughs> ถึงว่าเฮาลินเพดกับมูเพื่อนท่าว่ามีแต่พิมพ์ อาจจะโบเมนเห่าเดอ้อเหาหันมีแต่เวลาเห่าจะเส้นหามู่เพื่อนเห่าจะว้าเสียงเอาเนาะมีแต่สีแจงให้เอฟสีเนื้นัเนเพจหันบรินแล้วเดอ้อมีแต่สีลินไลน์กับเด่นวอนแอบอีกทาวามีเวียกงานอีกอย่างกับมู่เพื่อนทุกคนมีแต่วอนแอปกับไลน์ส่วนในเพจกะ โบเข่าแล้วเนะาะเหมือยทุกคนนะเนาะเมื่อวานนี่กะบอได้ไปใช้เลยอะ่ะอยู่แต่นในห้องมืดมือสีน,นอนก็นอนบบได้สิไปเล่นทางใดกับบุมวนโอ้ย ลำบากทรมานทุกคนนี่แหละการที่เฮาเป็นผู้ใหญ่เนาะอายุเฮาลายขึ้นความคึ้นเฮากลายขึ้นทุกคนแต่บทัทอทุกคนชีวิตต้ตองสู้เนาะมือใดที่ว่าเมื่อที่สุดก็คือนอนพักผ่อนมือใดที่ว่ารู้สึกว่าเออใครแน่ก็ต้องได้ทำ มาหากินคือเก่าแล้วเนาะชีวิตคนหาก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนบางมือก็มีความสุขบางมือกับม่มีความสุขเนาะบางมือก็บห้องให้บางมือก็หัวยิ้มเนาะมาทุกคนเดียวเข้าไปในสวนเนาะแล้วก็พาให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนฝากกดติดตามให้แน และเป็นกำลังใจให้ในเด้อเดี๋ยวเขาชิพาพ่อแม่พี่น้องไปหับสมหับเบิ้งน้ำกัน <c oughs> เออบรรยากาศทุกคนบรรยากาศบรรยากาศอนี้อันกด้มา <c oughs> เด็กน้อยแช่ๆอยู่เนาะ อือกะใหญ่อยู่คนเนาะแต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานใดเนี่สตาสบายนี่เจ้าของสตตาสตากิโลละเท่า พันสีว่ะโอ้พันสีแล้วเนาะราคาหมันมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเ,เนาะทุกคนหาหอดเดือนสีเดือนหานี่น่าจะพันหาพันหกหรอมั้งแล้วมอปลาอะไรต้วอือ่น เขาก็มีแต่แนมเขาเละเขาได้เงินเจ้าคนตุยหันตองเลยเอาเต็มเป้านียกว่าโอ้ยบบกกาเชื่บกาพนัวบุกกาแบกว่าน้ำหนักเจ้าเท่าไหร่เนี่ยเจ้าก็ถือแปดชิพเลย น้ำหนักแปดสิบคุสาวสาวดิ้งสาตามีแม่หลายคู่บังเอิแม่จักห้าคนมาซอยแต่เงินแล้วสตานอนสาตาไหนละราคามันกะขึ้นแต่เงินนี่เช็ดยังเนาะสตา ซื้อส่องเสือเสริมคมงามนด่บอแบบนี้แหละทุกคนวิธนะีชีวิตเนาะวิธีชีวิตอยู่ในชน,นบทก้นมันต้นกับประมาณนี้แหละทุกคนเลยเนาะรถรถมันเขา้าบ่ได้เนาะก็ต้องได้เอามันต้นแล้วมาแบกพุ่แหละจนหอดอันเ้นทางอะไรทุกคนเลย กะเมื่อยอยู่เนาะเป็นจังไรผู้ชาวเมื่อคืนนี้กินต้มไก่ป่ะแซบป่ะแซบปุบกูไปเดินงอมอมก้อนกับตาลตาละก้อนเนี่ยจะลืมแล้วจะกินต้มไก่เมื่อคืนอุ้ยบรรยากาศแดดดีเนาะสตาร์สู้ คนเอ้การที่เฮาเห็ดมันต้นนี่ทุกคนทว่าเฮาจะบบแอเฮาจะบบเอาแหงอะนะเนาะบบเอาแหงทางโมบ้านนี่นะบดโมบานนี่นะมันจะมีแต่ครอบครัวเฮาผู้เดียวเฮากับเฮากับก้นบ่อใดคือกันทุกคนเนาะเพราะว่าคือรถเขาเจ้าซื้อมันต้นนะเขาเจ้าจะซื้อบด อันบดชวนนี่แหละเนาะและเขาเจ้าก็ยากให้มันเต็มรถเน่ยถ้าวา่าอันเขาขายแบบเทอละนิดเทอ,อละน้อยอะ่ะทางบ้านเราเนะ่ะมันจะาโบมีเหนบบมีรถอันเ,อ,อ,อ,เอิน,นายางรถไทยหรือว่ารถอันรถคนดทเนาะมันมีแต่รถด,ดามาันะรถชิบล้อนะทุกคนก็เลย เอาแหงกันเนาะสมาคีกันคนะ่ะพากันแบกเอาเนาะโมือนี้แดดแท้แดดว่าทุกคนเลยเนาะเห็ดเวียกมือมือน,นี้น่าจะหัวจะแตกแล้ว น้ำหนักเจ็ดชิบโลแล้ววะแปดชิบโลเจ้ากร็คือแปดชิบคือกันให้มันเท่ากัน <c oughs> แข่งแหงอยู่แล้วเจ้าอะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> พุ่นไปชงหอดพุ่นเลยทุกคนเลย เนี่ยยังใสอีกอยู่ยังไม่ทันเต็มเนาะเจ้าคาแล้วบ่มันเจ้าค่ะยังยังเนาะเอ้ยมันก็หัวน้อยๆเนาะบ่ใหญ่

แต่คนแข่งแห่งดีป่เต็มอีลีเ้อเ <c oughs> ออเออเออ ไปวันนี้ทุนแหละไปทรงยูพุ่นแหละทุกคนเนี่ยปะยูดในแคมทางกันแล้วเนาะสวยขย,ยี้ใจเศร้าแม่ห้างนางไม้ลูกติด้อยมาเล่นน้ำเลีนน้ำน้ำแต่ปลาทอาต้ <c oughs> สาวโซดเรากะสาวโดลูกติดการใช้ชีวิตของเรากะเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเนาะปลูกมันต้นทุกคนกลางคำ่ำกลางคืนเรากะมีผููบาวมาล่มเรากะขายเหล้าขายเบียร์พอได้มีเงินเลี้ยงลูกเนาะซื้อข้าวกินเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่น้องจัง <laughs> ชะัะ <laughs> เลี้ยงลูกแน่เลี้ยงพ่อแม่แน่นอนพ่อแม่เท่าพ่อแม่เท่าหอมไว้เกกนาะแล้วก็ใส่เปล่าแล้วก็คนไปหอดแคมทางอะไรทุกคนเลยน่าจะตอนเที่ยงนี้น่าจะแล้วเลยแหละมันเลยเนาะเพราะว่ามันชาวตานี่ก็บ่ค่อยได้งามปานไดชนหลายมีแต่ตายหมดเนาะ หมักบกนี่ลายอยู่เนาะชาวตาคือบบเก็บเนาะบังฮะโบได้เก็บปีนี้เอาไว้อยู่ในส่วนเจ้าของเนาะแหละไปหาเก็บบนอื่นเนาะแหละบันนี้เห็นมันน้อยมันน้อยๆทุบยางมันเกิดหรือบ่เออมันน้อยๆเนาะทุบยางพี่ก่นี่ยังไกะมันเน่าอืม ไปได้เก็บแต่อ๊ะนี่ยคือสิอีหยังเด้มื้อนี้เจตาเลี้ยงไก่ไ่เออกินอยู่อยู่ในในสวนนี้บ่หรือว่ากินอยู่เฮือนเออเลี้ยงไก่กับน้ําหวานแม่นบ่ม มักกระบกกองอายะอยู่ทุกคนพอตาว่าบ่มีเวลาเก็บเนาะนี่ยังหลาอยู่เด้ยังบ่ทันได้เก็บอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าจะบ่ซื้อแล้วด้เขาบ่ซื้อแล้วมกระบกนะช่วงเขาซื้อเด็กนอยทุกคนเนาะนี่ เออเด็กน้อยนะอันหมาเนาะหมาเพื่อฉีคนนั่นมันนี่แหละเนาะพ่อได้แบบแม่สาวตาให้สิบพันเศรพันพ่อได้กินขนมก็เลยมาเห็ดซหวทุกคนเก็บมันเนาะ อยากกินขนมทุกคนช่วงกชาฮะนีกินววเ้ไนไปเว้ยิว <c oughs> ่าดงเฉวยากนค้า้า้าเว้ยวาวาเออช่วยช่วยนั con bay ừ. bé ăn hơn thôi mày đơn à à anh gái anh về anh rút về rút về gái ừ. anh <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนมันเนาะ มากินอยู่ป่านีเนาะแล้วเห็ดเบียกนี่ก็ะกินเข่าเลยน,นี่ข่าเขาแต่ละคนเธ <c oughs> อมาแล้ว ลมแล้วลมแล้วลมนีกแล้ว

ลดเข่าบบได้ทุกคนต้องได้แบกเนาะต้องเดบแบกมาถอกบอนจุดนี้แหละ แจกไม้กันสันกับเบิดทุกคนเนาะกะชิเมือแหละหิ้วขขาแล้วบอดี้กินขา้าตอนเสาร์ตอนนี้กะตอนนี้ก็สวยแล้วได้แล้วเก้นะาโมงสิบโมงทวนเลยหิ้วขขาเนาะเมื่อวานนี่กะบอดีใชายคลิปเ <c oughs> จ็มหัวก็เลยบอดี้ชายคลิปทุกคนแล้วกะแบบว่า มันเมื่อยอะนะทุกคนแบบนี้แหละคนเฮาเนาะเวลาเขาคิดลายคิดหนักนะเห็นยังกะคิขคานทุกคนคอยนะคิดคานถาวาคอยคิดลายเนาะคิดลายคิดหดนักเห็นยังกะคิดคานมีแต่นอนนอนกับบหรับอีกเนี่ยก็อยู่ไปนั่นแน่ไปนี่เนี่ยก็คือคนบ้านนะทุกคนไปใช้กับบุวมนัวน่ะเนาะไปใช้กับบุมวนะนะนะบบมวสินอนกับบุมวนนอนกับนอนบ่รลับอีอ๋ <c oughs> และเมื่อนี้กะได้มาถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปมาเบิ่งข้าเจ้าอันกนมันนี่แหละทุกคนเอกนมันกับเต่าบ้านนี่แหลวเขากนเนาะเมื่อนี้กะมีที่เขาตัดแลวเาขาคนตัดแหลกใส่เปล่าแลกวก็คนเน,ะนาะกะมาถ่ายทำให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ วิธีชีวิตชาวบ้านเนาะการเป็นอยู่กับเป็นแบบนี้แหละทุกคนถาวาปลูกมันต้นกับพากันเอาแหงกันเนาะเอาแหงทางหมู่บ้านนี่แหละชาวาบาเอาแหงมีแต่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งอะน,นะบ่ได้เอาแหงกันอะนะมันจะปลูกบ่ได้ทุกคนเฮ็ดชวนบ่ได้เนาะเฮ็ดมันต้นบ่ได้แหละเพราะว่ามันต้นนี่ต้องได้เอาแหงกันต้องได้สามารถีกันมันจะ ก็นอ <c oughs> ย่างนั้มันจะว่าอะได้ละเดือนเลยเนาะมาทุกคนเดี๋ยวกาสิปิดคลิปเมื่อก่อนเนาะขอขอบคุณเดยอที่กดติดตามนะครับโศมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เน่แล้วพบกันใหม่ ep หน้าสำหรับ ep นี้ลาไปก่อนสบายดีเด้ยทุกคนไปก่อน